อ่ะ
อ่ะพี่ย่านิดนึง
มาที่เรื่องของย่าบ้าง
โอเค
<laughs> เหตุการณ์ที่ย่าเล่าเรื่องคุณพ่อค่ะ
เรื่องแผ่นดินไหว
อ๋อ
วันแผ่นดินไหววันนั้นยังไงบ้างคะย่า
ก็ เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ไม่อยากเจอซ้ำแล้วกันค่ะก็ วิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งหนีเพื่อชีวิตครั้งแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ย่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคล้ายๆกันที่เหมือนแบบสระว่ายน้ำมันกระชอกใช่ไหมคะ
อ่า
ถูกคำไหมกระชอก
กระชอก กระชอกถูกแล้วลูก
อือฮึ แล้วมันลงมาที่ทางหนีไฟพอดีค่ะแล้วกำลังวิ่งกับพ่อแล้วมันแบบ เหมือนแบบ ice bucket challenge อะค่ะที่แบบลงใส่หัวแล้วก็เจอ marble ก็เลยลื่นล้มกันนิดหน่อย
ตอนนั้นกี่ชั้นพี่ย่าที่วิ่งมา
ตอนนั้น
อืมหนึ่งชั้นมันคือประมาณสองบัน
22 นะ
บันได
two floors ก็ประมาณ20กว่าค่ะอือฮึ
ตอนนั้นคือย่าเป็นคนพาคุณพ่อลงมาคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ย่าลงมาก่อนลงกับแม่บ้านมาก่อนค่ะแล้วกำลังจะวิ่งกลับขึ้นไปแบบแค่ส่งเขาที่บันไดหนีไฟแล้วเขาก็ดึงเสื้อบอกว่าพี่ย่าอย่าไปอย่ากลับขึ้นไป <laughs> ก็เลยพาเขาลงไปก่อนแล้วก็วิ่งขึ้นมาเอาคุณพ่ออีกทีค่ะ
มีคนช่วยไหม อ๋อ
เรารับรู้ได้แต่ต้นเลยใช่ไหมว่าเออนี่มันไม่ใช่เหตุปกติเป็นเรื่องแผ่นดินไหวแน่นอนเลย
เห็นบอกคุณพ่อ
ก็กำลังอาบน้ำกำลังจะอาบน้ำค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็เอาเท้าแหย่เข้าไปในน้ำแล้วเหมือนน้ำมันหนีหนูก็เลยหอน้ำตาลตกแน่เลยไปออกกำลังกายมา
อืม เออ
อ่า
เออ
ไปเล่นกับแอบิเกลเออต้องเหนื่อยแน่เลยเหนื่อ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 ยแต่ว่าเดินออกมาแล้วก็เห็น
อ๋อ
chandelier แบบตีขึ้นกำแพงก็เลยรู้ว่า earthquake อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ก็คือตอนนั้นเราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวแล้วแหละ
ค่ะ
สติตอนนั้นคือวิ่งลงบันไดเลยไม่ได้คว้าอะไรเลยเหรอพี่ย่าคว้าอะไรมาบ้างไหม
แล้ว
เสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
เสื้อผ้าเพราะตอนนั้นกำลังจะอาบน้ำ
<laughs> แค่นั้น ใช่ใช่ใช่อือฮึ
ด้วย เห็นบอกว่าคุณพ่อล้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เขาเอาโอเคโอเคแล้วนะคะ
เข้าโรงพยาบาลตอนนี้ออกมาแล้ว
อืม
ออกหรือยังคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลยัง
ไม่ไม่พ่อไม่ยอมไปค่ะ
เอาไม่ได้เข้า เอาไม่ยอมไป
บาดเจ็บตรงไหนคะพี่ย่า
เข่าบวมค่ะแค่นั้นค่ะอือหือ
เดี๋ยวตอน
พักรักษายังไงบ้างคะ และประคบหรือว่ายังไง
พ่อดื้ออะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากเขาก็บอกว่า I'm fine I'm fine
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือโอเคขึ้นแล้ว
โอเคค่ะโอเคเลยค่ะ
แล้วตัวย่าเจ็บตรงไหนบ้างไหมคะ
นะ ไม่ค่ะแค่ตกใจรู้สึกว่าแบบเข้าตึกแล้วแบบยังเวียนหัวนิดหน่อยไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแบบ
ไม่เลย อ๋อ เป็น
อ่า
เข้าตึกแล้วแบบรู้สึกแบบ แต่ว่าดีขึ้นค่ะ
อืม
อ่า
อือหือ
ตั้งสติได้คนแรกที่นึกถึงคือใครครับพี่ย่า
อะไรนะคะ
พอตั้งสติได้คนแรกที่นึกถึงคือใคร
ก็คนที่บ้านอ่ะเพราะว่าพี่แบร์ไม่ได้อยู่ด้วยวันนั้นค่ะก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้เขาอยู่ตึกไม่สูงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ที่ห้องมีอะไรเสียหายไหมคะบางคนกำแพงร้าวบางคนผนังห้องร้าวอะไรอย่างเงี้ยย่า
กำแพงร้าวเยอะค่ะ แล้วก็ แบบต้นไม้ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถือว่าไม่เยอะค่ะตึกแข็ง
อ๋อ
ที่พี่ย่าโพสต์ภาพใช่ไหมคะ
แรง
ที่เป็นกำแพงห้องอ๋อ
ใช่อันนั้นถือว่าอันเล็กสุดด้วยค่ะมีที่ใหญ่กว่านั้นแต่ว่าก็ วิศวกรเข้าตึกแล้วบอกว่าปลอดภัย
อ่า
อืม
ตอนนี้
ก็คือกลับเข้าคอนโดได้ปกติ
เพิ่งกลับเมื่อวานเลยค่ะ
อ่า
แล้วก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหน
<laughs> บ้านแม่แก้วแล้วก็บ้านที่พัทยา
อ่า
อ๋อตอนนี้พอเข้าห้องเรายังมีหลอนๆอยู่ไหมยังมีแบบละเออแบบใจแบบน้อย
อือฮึ นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ Life must go on ค่ะ
อืม
ระหว่างไปอยู่บ้านแม่แก้วกี่วันครับ
จำไม่ได้อะ
เกือบอาทิตย์ไหมคะ
สองวันปะคะ
2 วัน
3 วัน
ระหว่างนั้นให้กำลัง
อ๋อมันหลายวันแล้วเนาะ
เออ
ตั้งแต่วัน
28 28 มีนา
I don't remember อ่ะแม่บอกว่า2วันก็2วันค่ะ
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะช่วงนั้น
เออพี่แบร์ว่าไงบ้างหลังจาก
พี่แบร์ก็แบบ แมนมากๆก็จะแบบ it's okay
เออ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรามีซึ่งกันและกันอะไร
เออ
ถ้าหมดเวลาบอกด้วยนะ
และถือว่าพวกเราโชคดีกันมากๆค่ะ
อย่างนี้แล้วเราควรจะแบบอยากจะเปลี่ยนจากคอนโดไปเป็น
อยากสร้างบ้านไหม
เออใช่
บ้านเรือนหออะไรเงี้ย
ถือว่าพวกเราแบบโชคดีที่ก่อนหน้านี้plan กันว่าจะทำบ้านอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยมันก็เลย ประจบเหมาะ
อ่
อ่
ไอ
า
าหมายว่าความคิดเราก็คือมันก็ชัดเจนมากคือว่าบ้านจะต้องเป็นที่
ค่ะ
ต้องทำแล้วแหละต้องเริ่มแล้ว
ปลอดภัยให้เรา
มัน
แหละ
เริ่มเหมือนแบบเราเริ่มเราก้าวเข้าไปเริ่มแล้ว
อ่
อ่า
อ่าฮะก็เลยมันก็แค่เหมือนพัฒนาต่อเพราะว่าเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
า
อืม
อืม
แทนจะไปอยู่
กังวลเรื่องความแข็งแรงอะไรของมัน
โอ้แน่นอนค่ะแต่ว่า เรื่องอะไรแบบนี้ให้ณเดชน์เป็นคนจัดการค่ะก็พี่แบร์ก็แบบเขาละเอียดมากๆอยู่แล้วค่ะอือฮึ
อ๋อ หลายคนบอกว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้เรารอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีจริงอะไรเงี้ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะย่า
อือฮึ ค่ะ โอ้แน่นอนนะคะย่ารู้สึกว่านั่นเป็น mindset ที่ดีมากๆถ้าเราสามารถ
ไม่ ไม่ได้ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ
นิสัยถึง
เออย่าว่ามันเป็น mindset ที่ดีค่ะเราควรจะรู้สึกแบบ ว่าเราใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดว่าอันนี้จะทำให้เรามีความสุขถ้าเราคิดได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่ามันทำไม่ง่ายหรอกค่ะย่าเชื่อว่ามันสำหรับย่าเอง ก็ทำยากแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีค่ะ
โอเคนะหมดเวลาขอบคุณมากนะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ